นี่ครับรถ
เห็นเป็น car club แบบนี้เนี่ยรถแข่ง แหมแบบ full race นี่ก็หลายคันเลยนะ
หลายคันหลายๆคันก็มาเรียกว่าเช้า Enjoy Car Club
แล้วก็ลงไปแข่ง Official ด้วย
แล้วอ่าใช่ครับ แล้วไป Official ด้วย
นี่อย่างคันนี้เป็นต้นครับ โน้ตครับ
นี่ครับ
คุณกิติรัตน์ครับ จาก Vice Racing Team เลย โน้ต Vice
ใช่ครับวันนี้มาเป็นเรียกว่ามาเป็น
นะเขาใช้ชื่อนี้เลย
pole position เลย
Qualify มาอันดับที่หนึ่งนะครับ อ่ะข้ามมาอันดับที่สองกันบ้างครับแม่ก็ยังเป็น Vice ดูแลอยู่ครับ
ครับนี่แหละครับธีรพัฒน์
ธีรพัฒน์ รถหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ qualify อันดับที่สอง Mitsubishi Asti
ครับหางหลังนี่คือนึกว่ารถ World Time Attack
น่า หางสูงมาก ตอนนี้สาม สี่ยังมาไม่ถึงเนี่ยเราข้ามข้ามไปห้าเลยก็ได้นะครับ อันดับที่ห้าครับ ดูแลโดย เอส เค ซิก ครับ
นี่ครับโรดวัดอักษรโกวิทครับ
หมายเลขห้าสิบหกครับจาก Felix Innovation Motorsport ครับ ที บี ก็ชำนาญเรื่องรถ Mazda
มาสด้า
คันต่อไปครับ น่าจะเป็นนี่ครับเจ็ดสิบแปด ป้าบสวัสดีครับคุณโอภาสคงทนครับโอภารินมอเตอร์สปอร์ตนี่ครับท่าเดิม
นะฮะ
อยากไดโน่ไว้เฮ้ยอ่า
แล้วก็ต่อไปครับนี่ครับโอ้โหแข่งมันทุก club race ครับ
แข่งครบ
สี่สิบ นี่คัช
คชาพันธ์ครับซอโซ่นี่อะไรนะ
ซอโซ่ Cake and Coffee Auto Painting by เก่งฮะ
บนฝากระโปรงเขาเขียนอะไรนะผัวเลยนะ
อ่าผัวซิม
ผัวซิม <laughs> ผัวซิมครับผม
ซอโซ่ผัวซิม
สามสิบแปดครับสมชายครับจากอาณาจักรลอสซิ่งครับลิงก์ อี ซี ยู สู้โคราชลูคัสออยแม่ ตัวหนังสือเล็กเหลือเกิน
มาเดี๋ยวเดี๋ยววัยรุ่นกว่าอ่านตัวเล็กๆให้ฮะ
เจ็ดสิบเอ็ดครับอันนี้ตุลครับจากหมูบิน นี่ เนี่ยถ้าถ้าเป็นตัวสั้นๆอย่างนี้เป็นตัวใหญ่พออ่านออกครับบางทีตัวเล็กจัดเลยฮะบนหน้าจอ อัชวินครับหมายเลขยี่สิบครับอาณาจักรลอซิ่งลิงก์
ครับ
อี ซี ยู
ตู้ตู้โคตู้โคราชลูคัสออย
ตู้โคราช ลูคัสซอยตู่หรือตู้
ตู่ฮะตู่
ตู่นะแม่ ห้าสิบแปดครับแหมคันนี้สีสวยเมื่อวานผมชอบมากคันนี้ ปฏิวัติครับชาร์คเรซิ่งทีมครับ ฉลามขาวแดงดำ
อ่า ทุกที่จะมีสีเดียวสนาม
ฉลามญี่ปุ่นอันนี้ฉลามญี่ปุ่น
สนามนี้มาหลายสีครับต่อคันหนึ่ง
อ่ะ อัลฟาหกสิบห้าเขาก็คือวินัยครับ Alpha Racing Team by Thai Engine Shop ครับ อยู่ในอันดับสิบสี่ คันต่อไปน่าจะเป็นยี่สิบสองไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าใช่หรือเปล่าสิบเจ็ดครับออกข้ามไปสิบเจ็ดเลยณัฐพลครับ
อ้าวไปสิบเจ็ดเลย
Auto Painting by เก่งครับ อู่ช่างเก่งเลยครับอู่สีใช่ไหมอู่สีรถแรง
อู่สีครับ เมื่อกี้คุยกับใครซอโซ่บอกว่าเป็นอู่สีอ่านี่ก่อนครับสิบเก้าครับเป็นนัชนนท์เอกสารครับ
นี่ครับ
Felix Innovation Motorsport X Lowtech ครับใช่
Felix Innovation Motorsport Low Tech
เดี๋ยวลองดูครับเมื่อวานนี้โอ้โหวิ่งดีมากคันนี้
ขึ้นไปจบที่เท่าไหร่ที่หนึ่งหรือที่สองนะที่หนึ่งใช่ไหมอ่า
ที่หนึ่งที่สอง
ขับดีหกสิบแปดกฤษณัทครับจาก
นี่
พี เค Racing Team ครับ อยู่อันดับที่สิบแปดบนกริดนะครับ เอาละครับตอนนี้น่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับมาดูอีกสักคนหนึ่งครับณัฐวุฒิพันโสดา
นี่ซอโซ่เค้กแอนด์คอฟฟี่ออโต้เพนติ้งบายเก่งฮะ
ยังทันไหมครับเหลืออีกประมาณ สามสี่ คัน ถ้าไม่ทันเดี๋ยวเราไล่อ่านให้อ้าวยังทันอยู่นะครับ มาถึงคนนี้ครับเบาวอนครับหมายเลขแปดสิบครับ เลปโซเรซิ่งการาชครับ
เล็บ
ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวที่เหลือนะครับเราจะอ่านให้ฟังอีกทีบน
ตอน formation
รูปที่เป็น ตอน Formation Lab นะครับ นี่เก้าแปดได้คันหนึ่ง สุเทพ สุเทพจากต่อสไลด์ออนครับ เค หกสิบห้า Racing Team หนึ่งนาทีสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ
นี่ครับนี่ในในจอภาพจะเห็นเลยมาแล้วรถที่พี่อันชอบข้างหลัง
เอาละครับ แรปเตอร์
Raptor อันนั้นเขาชื่ออะไรนะฮะหลุยใช่ไหมถ้าอยู่ข้างหลังก็ชื่อหลุย
หลุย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 
ฮะอยู่หน้าชื่อจอนนี่
หลุยแต่ว่าบางทีเขาก็เอาจอนนี่มาเพราะว่าหลุยง่วง
ฮะ
หลุยก็ไปหลับบ้าง มันเหมือนกันสองคันตอนเนี้ย คือปีก่อนๆเนี่ยยังเป็นคนละสี
ครับ
ตอนนี้มาเป็นแรปเตอร์ใหม่สีเดียวกัน
สีส้ม
เออ
เขามีมีข้อแตกต่างที่ว่าคือแปะข้างประตูครับ ครับ เท่านั้นเองว่าเป็น safety หรือเป็น cross car หรือเป็น recovery car
ข้างหลังอันนี้น่าจะเป็น Recovery Car นะครับอยู่หลังสุดเพราะว่าตอนนี้ข้างหน้าเป็น
ครับ
Safety แล้วก็ตรงกลาง
ครับ เป็น cross
ตรงกลางเป็น Cross นะครับ ก็จะเป็น เอ็ม จี รุ่น เอช อี วี
ครับ
อ่า แต่ขับในสนามจริงๆเนี่ยได้อารมณ์เก๋งนิดๆ
หมายถึงคัน
Raptor Raptor อ่า Raptor เนี่ย
แรปเตอร์ครับ
เวลาบินโค้งสี่ลงมาเนี่ยโหไม่ไม่ต้องกลัวเลย
ห้า
เต็มคันเร่งลงมาได้เลย นะครับเพราะว่า
สนามจะดูกว้างขึ้นเพราะว่าทั้งหญ้าทั้งถนนเราไปได้หมด
เราเห็นเป็นถนนหมด เราเห็นทุกอย่างเป็นทางไปได้หมด
โคตรขี้โกง
ไม่ต้องระวังเดี๋ยวตกขอบทางล้อเลยดุ้งไม่ต้อง
โคตรขี้โกง
แต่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 อย่าทำตามนะฮะอย่าทำตามไม่
ก็
เนี่ย
ดีฮะ
พี่หยานชอบจ่วยประเด็น ก็ทำตามพี่หยานบอกแหละครับ
อ่า Formation Lap ครับ
พอเป็นท่านี้พี่ต้นยังไม่เจอท่าโอ้ท่าพิเศษแกตั้งแต่ turn ห้ายัน turn สิบเอ็ด
จานหนานเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ห้าถึงสิบเอ็ดเลยเหรอ
สนามเนี่ยผมเพิ่มระยะให้จาก สี่จุดห้า กว่าๆใช่ไหมผมเพิ่มเป็น
เป็นเป็น
สี่จุดแปด เลย
บวกสามร้อย
วิ่งข้างนอกไปเต็มเลย
โอ้โหมีการต่อยคู่แข่งด้วยอ่ะ
ตัดนู่นตัดนี่เพิ่มนู่นเพิ่มนี่คือพูดง่ายๆว่าไม่เบรกอะ
กลายเป็นสี่โลแปดโอ้เยี่ยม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 
speed สูงเลยแต่ระยะเพิ่มหน่อย
ระยะเพิ่มหน่อย แซงไม่ได้ด้วยเพราะว่า speed สูงกว่าอ้าวมาดู starting grid ครับแถวที่หนึ่งเป็นกิติรัตน์กับธีรพัฒน์ครับแถวที่สองรอสโฮเดอร์กับภูวพลครับ
แถวที่สามครับเป็นโรจน์วัฒน์ครับและโอภาส
เจ้าภูครับอ่า
แถวที่สี่เป็นคชาพันธ์และสมชัยครับ แถวที่ห้าเป็นตุลและภูเบศครับ แถวที่หกเป็นอัชวินและปิริยพงศ์ครับ แถวที่เจ็ดเป็นปฏิวัติและวินัยฮะ แถวที่แปดชนะชัยและณัฐพลครับ และแถวที่เก้าครับณัชชานนท์และกฤษณัฐครับ แถวที่สิบเป็นณัฐวุฒิและบวร แถวที่
ตามด้วยมูฮัมหมัดดาเรนนะครับแล้วก็สรันพงศ์ครับอันดับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สุเทพครับอยู่ใน grid ที่ยี่สิบสามครับปิดท้าย ใน race นี้มีแค่ยี่สิบสามคันเท่านั้น
โอ้มุมนี้สวยครับสนามช้าง
อันนี้ที สี่
อ่า
นี่ครับเลยมานิดนึงจะเป็น <laughs> นี่ตอนนี้เขาเรียกคาเฟ่ตาอันไปแล้ว
ครับ
<laughs>
ซึ่งช่วงนี้ปิดให้บริการเป็นการถาวร
ปิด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  ไม่ต้องเข้ามา อย่าแวะอย่าแวะนะครับนี่ครับบริเวณที่มีกองยางวางไว้เยอะๆตรงนี้ครับ มันคือจุดที่ต้องบอกว่าถ้าใครลง ที สี่ มาแล้วลังเล
ครับ
ยกคันเร่งเนี่ยมันพร้อมม้วนเข้ามาหาเลยนะ
อ่าท้ายมันจะขึ้นแล้วหัวมันจะปักเข้าไปข้างใน
อ่าแล้วพอแล้วพอหัวมาแล้วเนี่ยไม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ
ไม่ต้องทำอะไรละ เก็บคองอเข่าได้เลย
เกร็งลำตัวไว้ให้ดี โค้งหกครับแล้วก็ต่อเนื่องโค้งเจ็ดครับ เป็น double right ครับเป็นขวาติดกันสองอันครับ ขึ้นเนินมานะครับพอผ่านป้ายบุรีรัมย์ปั๊บก็จะเริ่ม ปักหัวลงนิดหน่อยนะครับลงเนินครับมาเป็นโค้งแปด
ครับ
นี่ครับโค้งแปดก็จะผ่านโรงแรม Brick Box นะครับตรงนั้น
ครับครับ
ที่เห็นเป็นขาวๆอยู่นะครับตึกสี่ตึกห้าตึกตรงนั้น
อ่า และด้านซ้ายก็จะเป็นเขาเรียกอะไร Co-Racing Space
ใช่ครับ แล้วก็มาต่อเนื่องด้วยโค้งเก้าครับโค้งเก้านี่คนมักจะเผลอครับเข้า over speed แล้วก็จะมาเข้าโค้งสิบไม่ได้ครับหรือว่าเข้าได้แล้วเดินคันเร่งไม่ไหวเพราะว่า
อ่า
speed มันเกินไว้ก่อน
เห็นไหมโค้งเก้าหลายๆคนชอบมองเป็นโค้งขวา แต่ผมชอบที่พี่อันบอก มันยูเทิร์นไกลๆเลยล่ะ
จริงๆมันเป็นยูเทิร์น
ครับ
มันเป็นยูเทิร์นแล้วปลายไปเป็นโค้งสิบ
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องมันคือจุดเริ่มต้นทำความเร็วของช่วงหลัง
ใช่ เก้ายาวมาถึงจุดเบรกโค้งสิบสอง
สิบสองเลยใช่ครับนี่ครับมาถึงสิบเอ็ดนะครับตรงนี้อ้าว ป้ายสองคูณสองนะครับมารออยู่ทางขวามือครับมุมจอขวามือ
นี่ครับ ตั้งแถวเป็นสองคูณสอง
เตรียมตัวตั้งแถวครับ รถ safety car สังเกตให้ดีรถ safety car จะสัญญาณบนหลังคาจะดับนะครับสัญญาณไฟ แล้วก็เตรียมคุมความเร็วแล้วก็ กลับเข้า pit ครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของคู่นี้นะครับ ระหว่างกิติรัตน์กับธีรพัฒน์ครับเป็นผู้ควบคุมแถวและความเร็ว จากไว้นะครับจะอยู่แถวขวามือท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเป็นซ้ายแล้วนะครับแล้วก็แอสตินะครับ จะเป็นอีกแถวหนึ่งครับต้องให้ตรงช่อง grid นะครับ
ไฟดับแล้วครับไฟครับไปแล้วครับ
ไฟดับเรียบร้อยครับ
โอ้โห ไว้ทำไมโดดออกไปเลยครับ แล้วแอสติยังไงเนี่ยทำไมดูแบบ ดูเหมือนไม่ค่อยมีแรง
<laughs> เผลอเผลอไปหน่อย
สงสัยจะเหม่อ
อาจจะดูกระจกหลังเยอะไปหน่อยครับลืมดูข้างหน้าไฟดับแล้วไปแล้วฮะการแข่งขันในรุ่น เค หกสิบห้า Racing Club ครับ race ที่สี่ ประจำวันอาทิตย์ครับ
อ่านี่ครับเขาเขาไม่เผลอแล้วฮะ
พ้นโค้งหนึ่งมาก็ทันแล้วครับ นี่ครับอาศัยว่าความแรงตรงนี้แล้วเบรก
อุ้ย
ตกใจ
อุ้ย
แหม โน้ตไว้บอกเอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งมาครับเพิ่งรอบแรกนะครับมันทุกอย่างมันยังไม่เขาเรียกมันยังไม่พร้อมฮะ
อ่า
อันดับเปลี่ยนแล้วครับ อันดับหนึ่งตกไปเป็นของ Mitsubishi Asti ครับ แซงเป็นอันดับหนึ่งขึ้นไปแล้วจะเอาคืนเลยหรือเปล่า
เฮ้ยขึ้นได้ด้วย
เรียบร้อยครับแซงคืนครับ
เอาแล้วซอโซ่ตามไปด้วยครับสี่สิบห้าชาพัน
อ้าวแล้วแถมมาด้วยครับเอาแล้วครับคู่นี้มาเจอกันแล้วครับแจ๊สเขียว กับ อี จี ส้มๆครับ แอสตีตามดูครับ Honda เจอกันมิตซูตามดู
เนี่ยตรงนี้ตรงกลางเหมือนเป็นส่วนผสมฮะข้างหน้าเป็นขับหน้าข้างหลังเป็นขับสี่ตรงกลางเป็นรถขับหน้าที่เป็นขับสี่
นะ สรุปสรุปเมื่อกี้เขาบอกว่าคันนี้ไม่ใช่เทอร์โบดิ คันจะพันน่ะ ที่เขาคุยกับคุณต้นน่ะใช่ไหมคันนี้ไม่โบ
เอาไม่โบ
อ่า นะครับอ้าวผู้นำครับยังคงเป็นผู้ที่สตาร์ทมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือแปดสิบเก้าครับกิติรัตน์หรือโน้ตไวท์ครับ ยังกลับมาเป็นผู้นำได้นะครับหลังจากเสียตำแหน่งผู้นำไปประมาณสักห้าร้อยเมตร
ครับ
เอาคืนได้ นะครับทีนี้ก็มาลุ้นครับว่าคัชพันธ์จะยอมหรือเปล่า
อืม
หมายเลขสี่สิบห้าครับ อี จี ที่กำลังไล่บี้อยู่นี่ครับท่านผู้ชม ข้างหลังมาแล้วครับ
แอสตีครับมาแล้วโอ้โห
ไม่ใช่ลูกข้างหลังมา อันดับสี่มาแล้ว
อ๋อ
ดูไกลๆครับ อี จี มาอีกหนึ่งคันครับมาช่วยกันนี่ครับโผล่มาแล้ว
อ่าณ ณชานนท์เอกสาร
อ่าถูกต้องฮะ นี่ครับณชานนท์ขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่แล้วนะครับขึ้นมายังไงครับไวมากครับ อันดับหนึ่งเปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนเรียบร้อยครับ โอ้อันดับหนึ่งกลับไปเป็นของมิตซูอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เป็นมิตซูฮอนด้าฮอนด้าฮอนด้าอ่า
อ่า เดี๋ยวมาดูครับผมว่าณชานนท์นี่สนุกแน่นอนพยายามไล่ขึ้นมาแบบนี้
มิตซูบิชิแอสตินี่ แหมเมื่อกี้เหมือนกับช่วงประมาณท่อนกลางๆของสนามเนี่ยเมื่อกี้อาการแปลกๆอ่า
เออเหมือนบูทไม่นิ่งหรืออะไรทรงนั้นแบบดูเหี่ยวเหี่ยว
เหมือนเหมือนกำลังหายไปหน่อยนะครับ แล้วอยู่ดีๆก็กลับมาแรงอีกทีนึงฮะแซงกลับขึ้นไป ตอนนี้สองกับสามบี้กันครับระหว่าง Honda Jazz เขียวนะครับโน้ตไวท์ครับกับคัชพันธ์ครับอ้าว
เอ้าเนี่ยเห็นไหม
เอาอีกแล้วครับท่าเดิมครับ
มี พอตรงยาวๆมีความเหี่ยว
อ่าท่าเดิมครับ โน้ตไวท์กลับไปเป็นอันดับที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ แปดสิบเก้า กิตติรัตน์นะครับ
เอา
ผู้นำยังคงเป็นของแปดสิบเก้านะครับกิติรัตน์
แล้ว
แล้วก็ตามโดยอ้าวแซงคืนหรือเปล่าครับกำลังจะเปลี่ยนครับโค้งเก้ายังไม่ได้แม่โอ้โห
เอ้า
อีลุงตุงนางครับจังหวะต่อเนื่องเก้ามาสิบครับแล้วแซงขึ้นไปเอาแล้วครับอันดับที่สองตอนนี้ยังวัดกันไม่ได้ครับว่าใครจะเป็นใครครับ
โอ้โหเอาโอ้ โอ้โหยังไงเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นี่โอ้โหเดี๋ยวผ่านโค้งสิบสองก่อนฮะเดี๋ยวค่อยบอกว่าใครอยู่ที่ไหน
โอ้มิ มิตซูยกก่อนเลยบอกอ้าวฮอนด้าไปก่อน เดี๋ยวไปเอาคืนหลังโค้งหนึ่งก็ได้เขาว่างั้น มาแล้วครับสำหรับณัชชานนท์ครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สองครับตอนนี้
นี่แหละครับคนนี้แหละพี่อั๋นที่ ทักทายถึงคาเฟ่พี่อั๋นเมื่อวาน
นั่นแหละใช่ฮะ เขาบอกว่าเรสก่อนหน้านั้นไปแวะ
ใช่ครับไปแวะมาแล้วทำมาใหม่นี่ข้างหน้าโอ้โหถ้ามุดเข้าไปดูนี่ดามเหล็กดามแล้วโอ้โห
อ่า มา เรสเรสนี้ไม่แวะแล้ว
ครับ
นะครับแอโรพาร์ทเต็มเหนียวครับคันนี้
ใช่
สำหรับ Civic อี จี ณัชชานนท์ครับเอกสาร
โอ้โหนี่เป็นนี่ไหมหนึ่งสองสามนี่ฮอนด้าสู้กัน
อ่ามิตซูไม่มาแล้วครับในรอบนี้
เอาจะอ้อมนอกจริงๆเหรอ
ไม่มีที่ไปก็ต้องไปอ้อมไว้ก่อนครับให้ speed ไม่เสียครับมาดูครับ จากสามไปสี่ครับตอนนี้ผู้นำคือโน้ตไว้ต้องดูต้องเหล่ตาขวาดูขวาแต่แต่ซ้ายดูซ้ายครับ
ฮะ
เพราะว่ามามาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับไม่ว่าจะเป็นณชนนท์หรือว่าคชพันธ์ครับ ตัดสินใจอ้าวครับยกแล้วเรียงตำแหน่งกันใหม่
อ่า เรียงแถวดีกว่า
เรียงกันแบบนี้ไม่เสียหายครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับยังเหลืออีกหลายรอบท่านผู้ชม เพิ่งแข่งกันไปทั้งหมดสองรอบเท่านั้นเองครับจากทั้งหมดหกรอบสนาม ในส่วน Club Race ครับย้ำอีกทีนะครับแข่งกันหกรอบสนามนะครับแต่ในส่วนของ Official นะครับทุกรุ่นนะครับจะลดรอบลงมานะครับหนึ่งรอบ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกที่เราจะเจอเลยก็คือ Super Super Turbo Division ห้า และ Super เอ็น แซด จะเหลือสิบสอง
ครับ สิบเอ็ด ครับจากสิบสองเหลือสิบเอ็ดครับ
เหลือสิบเอ็ดใช่ไหมฮะอ่าสิบสองเหลือสิบเอ็ดนะครับรุ่นเดิมที่เคยวิ่งสิบสามจะเหลือสิบสอง
ใช่
เดิมที่เคยวิ่งสิบสองจะเหลือสิบเอ็ดครับ
ใช่ครับ
ด้วยเหตุผลของ อุณหภูมิความร้อนที่เกิดขึ้นในสนามครับ
ใช่ เพื่อให้เรียกว่ามีมีผลดีกับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นรถทีมงานช่างมาเชล
อย่างน้อยอย่างน้อยก็หายไปสองนาทีแหละ
ครับ
อ่า การแข่งขันก็ได้เต็มที่ขึ้นนะครับจบเร็วขึ้นหน่อย สี่สิบห้ายังคงเดินหน้าครับไล่บี้ต่อเนื่องครับ ยังเอาตำแหน่งผู้นำกลับมาจากโน้ตไวส์ไม่ได้ครับตอนนี้ กิติรัตน์ คชพันธ์และณัชชานนท์ครับคือสามอันดับแรก ธีรพัฒน์นั้นถอยไปวิ่งไกลๆแล้วตอนนี้
อืม ถ้าให้เดาก็ต้องเป็นน่ะ เครื่องพอเป็นเทอร์โบที่อาจจะไม่สมบูรณ์มากก็จะพอเจอความร้อนเข้าไปก็จะมีความ drop มีอะไรบ้าง
เดาไม่ถูกครับ มาแล้วคชพันธ์
โอ้โห
เบรกลึกกว่าชัดเจนครับแต่ว่าเบรก speed นี้จะเลี้ยวได้หรือเปล่า
อึ๊บ แล้วแล้วเลี้ยว
เลี้ยวได้หรือเปล่าเลี้ยวได้ครับแต่ว่าต้องเลี้ยวอ้อมๆแล้วตัด
เลี้ยวสิ <laughs> อ่ะแล้วณัชชานนท์ยังไงนี่มาแบบ
ณัชชานนท์เนี่ยพอดีเลยครับ
โอ้โห
นี่คือจังหวะที่ณัชชานนท์รออยู่แล้วนะครับคือการ cross คืน
ใช่
นะครับคือเบรกอ้อมนอกไปแล้วก็พยายามตัดเข้ามาเป็น late apex ครับเพื่อแซงคืนทำ speed ขึ้นมาแต่ว่ารถตรงนี้โน้ตไวส์แรงจริงๆครับ
แล้วก็ซอโซ่เองก็แรงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็พอขึ้นเนินก็เลย โอ้
อ้าวเดี๋ยวก่อนหมายเลขแปดสิบวิ่งอยู่ตรงไหน เบาวอนครับโดนเตือนเรื่อง track limit ครับ เบาวอนนี่อยู่อันดับที่แปดนะฮะตอนนี้
อ้าวมาแล้วครับ โอ้โห ณัชชานนท์นี่เริ่มแรงขึ้นมาครับ ผ่านไปครึ่งทาง
สิบเก้ายังไงครับเสียบขึ้นมาเอาแล้วนะชานนท์ได้ไหมครับในรอบนี้
ที่จะ โอ้โห ดูได้สิครับถ้าเป็นท่านี้ต้องได้แล้ว
โอ้โน้ตไว้ยอมครับ
อือหือ
speed ที่สูงกว่าชัดเจนนะครับในโค้งเก้าทำให้แซงได้ก่อนถึงโค้งสิบครับแล้วหนีเลยครับ โค้งสิบเอ็ดนี่เห็นชัดเจนครับพอแซงขึ้นมาปั๊บเนี่ยทำระยะได้เลยครับสำหรับรถของณชานนท์ ผู้นำเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับ
แม่รุ่นนี้ก็มันครับ
นี่ผู้นำต้องบอกว่าเปลี่ยนมือมาสามคนแล้วนะครับแต่ว่าคัชพันธ์ยังมาไม่ได้นะ
ฮะ
ยังมาไม่ถึงเดี๋ยวมาดูว่ารอบท้ายๆคัชพันธ์จะไหวหรือเปล่าแต่ว่าตรงนี้ขอแซงก่อนแล้วครับคัชพันธ์ครับ แซงไว้ครับแซงโนตหรือว่ากิติรัตน์ขึ้นไปก่อนแล้ว นะฮะเดียวกันครับณชานนท์พอแซงได้เนี่ยทำระยะหนีแล้วครับท่านผู้ชม
ออกไปก่อนแล้วจ้า
หนีไปนี่เท่าที่ดูจากสายตานี่อย่างน้อยต้องมีประมาณสองวินาทีได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวดูตอนตัด sector อีกทีฮะว่าเหลือกี่วิ นี่ครับแข่งกันเบรกครับผู้นำเลี้ยวไปก่อนแล้วครับตรงนี้ยังตรงกันอยู่แล้วเริ่มเบรกพร้อมกันครับ เลี้ยวพร้อมกันคนละลายครับคนหนึ่งลายนอกคนหนึ่งลายในเอา under ท่าเดิมเลยครับพันธ์ครับ
และนี่ณชานนท์ก็เลยพอสองคนวิ่งกันณชานนท์ก็เลยบอกว่าหนีสบายเลย
ดีกว่า เอาแบบไม่ต้องยุ่งกับใครดีกว่าครับ
ฮะ
ทำ speed ไปตอนนี้เหลือแค่สองรอบสนามเท่านั้นครับตัดตรงมาตรงนี้
อุ้ย
ยี่สิบตกใจครับเมื่อกี้ <laughs> วีออสปาดเข้ามาครับวีออสนี่คือหมายเลขแปดสิบนั่นก็คือบาวอนที่โดนเตือนเรื่อง
บวร
track limit ไป
ครับ
นะครับระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะโดนเขาเรียกว่าเสียสิทธิ์นะครับเอ้า
เอ้าปะโท
คชพันธ์ครับ
ยังไงล่ะครับ
โซนเหล็กบี้อยู่ดีๆครับรถไปไม่ไหวแล้วครับต้อง ชะลอลงมาครับจะไปต่อได้หรือเปล่าหมายเลขสี่สิบห้า โอ้โห
อ้าว
สิบเก้าผู้นำตอนนี้เริ่มไล่น็อกรอบแล้วนะครับ Honda Civic อี จี ครับจาก Phoenix Innovation Motorsport ขับโดยณชานนท์ครับแล้วอันดับสองอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวเออ โน้ตไว้ยังไงครับไปไหนอ่ะ
หายไปหมดเลยครับสองกับเมื่อกี้สามนี่คือจอดแล้วคุณกัชพันธ์น่าโอเคอันดับสองอยู่นี่ครับ
ใช่อ่านี่อ่า
โอ้เราไม่แน่ใจว่าที่ห่างกันขนาดนี้เพราะว่าสองกับสามไปมีอะไรกันหรือเปล่า
ฮะ
นะครับเดี๋ยวดูดูสภาพนิดนึง
ใน
ดูแล้วไม่น่ามีอะไรนะ
อ่าด้านด้านด้านซ้ายเนี่ยปกติฮะ
อ่า กิติรัตน์รถยังทรงตามปกติอยู่ครับแต่ว่าที่จอดไปแล้วเมื่อกี้คือคชพันธ์ โอ้เสียดายครับซอโซ่
โอ้
รอบสุดท้ายครับ แม่วันนี้จะเป็นวันของณชานนท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำผลงานได้ดีเลยนะครับใน race weekend นี้นะครับทั้งสอง race race ที่สามเมื่อวานแล้วก็
ครับ
race ที่กำลังจะจบลงวันนี้ครับหมายเลขสิบเก้าครับ Honda Civic อี จี ครับ
จี
แหมแล้วสวยซะด้วยครับคันนี้ผมชอบนะ
ใช่ครับ จาก Felix Innovation Motorsport X Lotech
ในส่วน ในส่วนของ Aero Part เนี่ยคือเขามี side skirt พอมี
สวย ใช่
side skirt ปั๊บเนี่ยไอ้เรื่องของมันมีผลเรื่องของ ground effect
ครับในหมายลม
ไม่มากก็น้อย
ลมที่ไปวนใต้ท้อง
อ่า ก็จะมีผลในในในส่วนของ speed ในโค้งนะครับ
แล้วเขาดีไซน์ตอนนี้เขาดีไซน์ข้างหน้ามาใหม่ด้วยฮะ หลังจากที่แวะคาเฟ่พี่อันหนามที่แล้วไป
อ่า ครับ มีมีระบายระบายลมตรงแก้มข้างด้วย
ใช่ฮะ
นะครับ ช่องระบายลมนี่ครับ ดูตรงแก้มนะครับ ตรงล้อหน้าซุ้มล้อหน้านะครับตรงนั้น ก็เน้นในเขาเรียกว่าเน้นทุกส่วน
ใช่ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มพละกำลังเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับ เบรกยางรวมไปถึงเรื่องของ Aerodynamics ด้วยทำให้ณชนนท์ตอนนี้เห็นได้ชัดเจนว่ารถนั้นวิ่งได้ดีกว่า
อืม
คันอื่นๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เสียอาการน้อยนะครับ ควบคุมง่าย ผลงานก็เห็นได้ชัดเจน อ้าว แปดสิบ โดนจนได้ท่านผู้ชม
อ้าวโดนบวกห้าวิ
เบาวอนครับ เบาวอนอันดับที่หกนะครับ โดนบวก ห้า วินาทีครับ จากการที่หลุด track หลายครั้ง
ครับ
นะครับ โดนเตือนแล้ว แต่ว่าน่าน่าจะยังมีหลุดเพิ่มอยู่ก็เลยโดนบวก ห้า วินาทีครับ เสียตำแหน่งแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้
นี่ครับผู้นำครับเลี้ยวมาแล้วครับโค้งสิบสองรับธงหมากรุกครับณัชชานนท์เอกสาร
แชมเปี้ยน นี่ครับ ยกคันเร่งไหลเข้ามาเลยครับ ในขณะที่อันดับที่สองครับ ก็ไม่เสียหายมาก
ครับ
นะครับ จาก บี ซี Meet นะครับ Note Wise
อ่าโทษไว้ฮะตอนนี้ครับผมอยู่กับผู้ชนะครับในรุ่นของ เค หกสิบห้า Racing Club ณัชชานนท์เอกสาร อันดับแรกเลยต้องยินดีด้วย ในเรสนี่ต้องบอกว่าโอ้โห มันมาก อีลุงตุงนางเลยล่ะใช้คำว่าแบบโอ้โหเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างบรรยากาศเมื่อกี้
ก็บรรยากาศคล้ายๆกับ race เมื่อวานก็ไล่จากข้างหลังขึ้นมาก็ค่อนข้างถึงพี่ก็ง่ายๆเลยเนี่ยครับกว่าจะได้ก็หนักมากก็ขับกันสนุกมากไม่มีการปะทะครับ
โอ้แล้วพอผ่านไปแล้วทำไมไม่รอพี่โน้ตอ่ะ
ก็รีบไปก่อนพี่เขาแรง
แล้วยังไงรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคราวที่แล้วเมื่อวานเราคุยกันถูกไหมว่าเฮ้ยไปแวะคาเฟ่พี่อ่านมาแล้วก็มาทำใหม่นู่นนี่นี่นั่นแล้วตอนนี้เป็นไงพอผ่านมาสองสนามลงตัวมากขึ้นยัง
ก็ความมั่นใจก็เริ่มกลับมาหลังจากแข่งเมื่อวานนะครับ ด้วยตัวรถ Aerodynamic ที่มี grip มากขึ้นในโค้ง high speed ก็ทำให้มาประคองรถได้ง่ายขึ้นครับ
แล้วแอบถามหน่อยเครื่องเป็นอะไรยังไง
เค ยี่สิบสี่ ครับ ใช่
อ่า เค ยี่สิบสี่ โมตามวันนั้นว่าไปโมตามที่เราโมได้ว่าไปแต่ว่าเน้นไปที่ Aero Part และช่วงล่างโอ้โหนี่ครับแล้วฝากหน่อยจะฝากขอบคุณทีมงานชักชวนเพื่อนอะไรยังไงว่าไป
ก็ขอบคุณทีมงานนะครับ Felix X นะครับ Felix Innovation Motorsport by เอส เค หก นะครับ X Lotech ก็ที่ช่วยปลุกรถคันนี้หลังจากการเกิดอุบัติเหตุสนามที่แล้วมา แล้วก็ขอบคุณทางผู้จัด Super Turbo ด้วยนะครับ ที่มีจัดงานดีๆ แข่งขันมาตรฐานแบบนี้ครับ
โอเคครับก็ยินดีด้วยนะครับอ่างั้นตอนนี้นี่ครับอันดับหนึ่งเรายังไม่หมดครับมีอีกอันดับครับ ตอนนี้พี่ต้นรออยู่ไปเลยครับ
นะพี่ต่อก็สัมภาษณ์มาก็ถามตรงๆเลย ไปปล่อยให้เขาแซงได้ยังไงนะคนนั้นนะฮะ
ก็น้องณชนนท์รถ set up มาดีมากนะครับ แล้วขับได้ดีมากๆจริงๆครับ ต้องชื่นชมน้องเขาครับครับ
วันนี้โน้ตไวส์หมดภารกิจแล้วหรือมีแข่งต่ออีกไหม
เออหมดแล้วครับวันนี้เดี๋ยวรอเชียร์เพื่อนๆในทีมครับ ยังมีวิ่งอีกหกเจ็ดคันนะครับยังไงฝากเชียร์ไวเลสซิ่งทีมด้วยนะครับครับ
มากันกี่คันว่าเห็นไหมว่าสาวๆไวส์มากันเยอะสาวๆไวส์มากี่คนก่อนแล้วแข่งไปที่หลังสาวๆไวส์มากี่คน
สาวๆไวส์ก็มากัน สาม คนนะครับสนามนี้นะครับ ก็จะแบ่งกันยืนนะครับ เพราะรถอย่างในรุ่นกระบะเราก็จะมีหลายคันเลยมีกลุ่มของเฮียซาด้วยนะครับครับ
อ่ะ อ่ะ สาวๆไว้คนไหนครับพี่โน้ต
เด็กทุกคนครับ
อันนั้นแหละฝากทีมไว้นะครับว่าฤดูกาลนี้มากับสปอนเซอร์อะไรบ้างครับ
ครับไวส์เองนะครับ แล้วก็มีพันธมิตรที่ดีนะครับ คือ บี อาร์ ดี นะครับ งานท่อนะครับ เบรกลันสต็อปนะครับ ลูกหมากตองสามนะครับรวมถึงมาสเตอร์มีดของพี่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทีมพี่ออฟก็จะมีสิงห์เอลด้วยนะครับครับ
มาทีมใหญ่ครับเรารอดูวันนี้ยังมีไวส์ลงอีกหลายรุ่นสโลแกนลืมนะเพราะรักรถจึงไว้ใจคุณน้องนะครับยินดีด้วยครับ weekend ครับขอบคุณครับเหนื่อยเหนื่อยเมื่อกี้ต้องมายืนพัดให้นักแข่งก็ร้อนครับแข่งก็ร้อน <laughs>